ครับสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมตู้ PS นะครับ เป็นตู้ของบริษัทนะครับผม ตู้ AJ นะครับผู้ใดหาตู้ AJ Audio Jockey นะครับมีเข้ามา ประมาณ5ใบนะครับสำหรับตู้ AJ นะครับมีเข้ามา5ใบเดี๋ยวผมพามาเบิ่งว่าเป็น ดอกรุ่นใดนะครับยี่ห้อหยังนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผู้ใดหาตู้ AJ นะครับ Audio Jockey เอาไว้ใช้งานนะครับเป็นคลิปช่วงบ่ายๆนะครับบ่าย2ไปหาบ่าย3นะครับตัวแรกนะครับผมตัวแรก AJ นะครับผมนี่ Audio Jockey ก็ถือว่าเป็น ตู้บริษัทนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นตู้15นิ้วนะครับตู้15นิ้ว เฮ็ดมอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับหรือว่าใส่เป็น PA ก็ได้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้มีอยู่5ใบนะครับสำหรับ AJ นะครับเป็นรุ่น AJX 751นะครับ715นะครับตัวนี้ AJX 715มาดูสเปคคอนด้านหลังนะครับ สภาพตู้สวยๆนะแผ่นเบิงฟังกันเลย ตัวนี้นะครับซีรีส์เขานะครับ AJX 715นะครับตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นทุกตัวนะครับดู ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับผมขายตามสภาพนะครับผู้ใดหาตู้PS นะครับ ตู้ PS ของ AJ นะครับ Audio Jockey นะครับเอาไปใช้งานนะครับเป็นตู้15นิ้วนะครับผม ในส่วนของ AJX นะครับจะมีอยู่5ใบนะครับ AJX 715มีอยู่5ใบนะครับสภาพสวยๆนะครับ network แท้นะครับผม network แท้ลูกโตนะครับ สำหรับ ตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ใบละ 4,000 บาทนะครับผมใบละ 4,000 บาทนะครับ มีอยู่5ใบนะครับสำหรับตู้ AJ นะครับ15 นิ้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้2ใบนี้นะครับแต่แกงจะเป็นห่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นห่างๆนะครับผมตัวนี้ จะเป็นตู้ดอกข้างในเขาจะเป็นดอกของคาเนะนะครับตัวนี้ก็ใบละ 4,000 ด้วยกันนะครับส่วน network นะครับ network จะเป็นของ AJ นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ network เป็นของ AJ แหลมจะเป็นคอมหา10นะครับ 4,000 บาทนะครับต่อใบเหมือนกันนะครับผู้ใดหาตู้PS 15 นิ้วกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น network จะใหญ่นะครับผม network เขาจะใหญ่นะครับติดในส่วนของเพจหลังเลยนะครับสำหรับตัว network เขานะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพเหมือนกันนะครับ ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ออกทุกตัวนะครับผู้ใดอยากเบิ่งคลิปนะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร ด้านหน้าเลยนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้คลิปนี้นะครับเป็นตู้ของเซตของ AJ นะครับ Audio Jockey นะครับ15 นิ้ว เป็น 715ซะส่วนใหญ่นะครับมีอยู่5ใบนะครับส่วนAJC นะครับมีอยู่2ใบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับพ่อขายไปแล้วนะครับสำหรับ AJC อีกซีรีส์หนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วจะเหลือแต่ AJX นะครับผมผู้ใดหาอยู่กับ inbox เข้ามาได้นะครับเบอร์โทรกับด้านหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ